มีแต่ตายให้เขามาตอนเนี้ย
เหมือนกันอะ
ก็คือเราโดดช้าไงตอนเนี้ยมันได้ปืนแล้ว
ไอ้ช้า
มันโคตรเจ็บอ่ะ
นี่ไงมาดิ นั่งทำอะไรตรงนี้ตรงไหน ไม่มีเสียง
ตัวเข้าดังไปหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะซองแรงเกินเนี่ย
มันแรงซองใหม่อ่ะ
173แล้วตัวนั้นอ่ะ เลือดเหลือ25เอง นัดเดียวจอด
โคตรเหมือน
Double kill.
เหมือนเห็นนะไม่เกี่ยวแม่มาไฟวอลตรงนี้
ตัวท้ายมันดีดออก
มันมาอะไร
Triple kill.
เอ อฮะ มันเอากินยาตรงนี้ทำไม อ่า
มันเจ็บแล้วไง
นั่งมานอนพันยา
อืมหือ
ไม่เกี่ยวนะ มี
เมืองข้างล่างมีตัวนะ ตรงผมอะ
ใช่เหรอครับ
อะไรลูก
จะไปจบ
Quadra kill.
ปืนที่มันแรงน้อง
มันชุบตัวเองอะอะไร
อ้าว
หงุดหงิดว่ะ
อ้าว อ้าว สองเม็ดไม่ตายอ้าวเป็นไปได้ ฟองสองเม็ดเต็มเต็มไม่ตาย มาตาฟักเกอร์
ตามก็ไม่ตายไอ้บ้าเลย
มันยังอยู่ที่เดิมนะ
อือหือ
ตัวโคตรเจ็บอ่ะ
มันอยู่ศพเองอะ
ใช่
เอ้ยขาฟ้า
ทางเสาไฟจะดาวแล้วจะดาวแล้วจะดาวแล้ว ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออ มีนะ ที่ดูออกอยู่นี่เห็นไหม
Dominating.
นี่ก็เหมือนน้อง
อะไรลูก ไอ้ทุงทุงยังอยู่นะทุงทุงอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
ขึ้นเสาไฟอ่ะ
อือฮะ
มันอยู่ตรงไหน
ตั้งเสาไฟหน้าผมอ่ะ
ต่อไฟข้างหน้า
ไปที่คลังแสง ไปตรงนั้น
แต่
อืม
ไปไหน
อ๋อ
Team Wipeout.
นี่ไง ทุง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 ชาฮุระ ตาย
เออนั่นแหละ
หมดปี แล้วเห็นแล้ว นี่เกือบร่วงนั่นแหละเกือบร่วงนั่นน่ะ อืม นี่80 80 80 8 83เจ็บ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  มันยังเจ็บ
มันดีดหนีตัวหนึ่งมันดีดหนี
ดาวเจ็บจัด ไหวไหมเนี่ยไหวไหมน่ะ
ไหวไหวไหวแต่ก็เกือบร่วง
ปูตะปุตะเปา มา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 พี่มาแล้วพี่มาแล้วน้อง เอา
ไอ้เหี้ยโดนหัวเต็ม
Killing spree.
ใครบอกว่าเรทสูงวะ skill นี่มันคือ skill play อันที่สูงสูงส่ง
ไม่รู้จักกันดิ
เท้าขึ้นเท้าขึ้น
กิลคูดาวอยู่
โอ้ยไอ้ไก่
มันจะดาว
ไอ้เหี้ยแอ๊กกู
เรียบร้อยครับดอนครับ
สองตัวสองตัวสองตัว
ได้เหรอ
สองตัวสองตัว
ไม่หรอก
ชุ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 
ไม่หรอกถึงไม่จะได้อีกที
ดาวหนึ่ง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  อันตัวนั้นสไนคู่ อ๋อไม่ใช่เหี้ยผิดตัว
นี่ ตกตก
Killing spree.
ไม่ได้สูงก็ไม่ได้หมดกันเนาะ
ไอ้วันนี้
มีตัวโดดใหม่ เอ้ยไม่ใช่มีตัวขับรถไปรถจี๊ปอะ
ไปแล้วแล้ว
โดดเล่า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 
ผม
เอ้า หัวเฮียเฉย
เอาหน่อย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 
อะไร
ขอบคุณนะ
อุ้ยไม่มียาไปเก็บศพเดิมอ่ะ อะไร
มาเอากับไฟก็ได้งานมาเอาไฟเนี่ย
อ่ะ
อ้าว
เข้าวงเลยเข้าวงเลย ดาว
ตายวงเด้อ
ดาวถึงฟักเกอร์เลย
ไปตาย
Killing spree.
อืม
เหลือสี่สี่อะเนี่ย
3-4
นั่นวะ
ยิงเอายิง
นี่เฮียเก็บไว้เฮียโดนไปสองนัด
เอ๊ะต้องผมจะตายได้ไงวะ
ดีดเหี้ยอะไรอย่างงี้เนี่ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะ นี่เหรอเขาเรียกว่า skill play อ่ะ skill play ตายขั้นสูงไงโดน skill เด็กแรงเข้าไปล่วง
นู่นจะร่วงอีกแล้วนู่น
เอาเหลือตัวเดียวนี่หว่าอยู่ในบ้านหรือเปล่าชนะละมั้งชนะละมั้งรู้มันไว้
ไว้